สวัสดีครับผมพบกันอีกแล้วครับกับช่อง PN Channel ดำเนินรายการโดยเด่นกามนะครับ วันนี้พบกับช่วงครัวเด่นกามนะครับ วันนี้เด่นกามจะมา ผัดเผ็ดหมูนะครับ นี่คือหมูแช่น้ำไว้ก่อนเพราะเป็นน้ำแกงไง ผัดเผ็ดหมู ร่อยๆเมียไม่อยู่แล้ววันนี้ต้องทำเองแล้ว นี่ก็โบกเครื่องโบยได้นะครับเครื่องเคียงปักต่างๆ ก็ รอติดตามนะครับ ก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ช่วงนี้ก็งั้นหมูก่อน ไม่ต้องให้หน้ามานะครับ กำลังดี พอดีกำ เสียงเมียมาเดี๋ยวว่า ครับ ก็วัตถุดิบปลอมเลยนะครับ นี่ก็เครื่องแกงตำไว้เรียบร้อย เคยต้มปีลังไม่เจ็บหรือ ขั้นต่อไปนะครับก็เอาหมูมาผัดก่อน ผัดไอ้ปอดน้ำเรื่องออกแล้วก็ใส่เครื่องเข้าไป หน้าว่าเผ็ดได้แดงออกเหลาอันนี้ หนึ่งกรัมชอบเผ็ดได้เด่นกรัม ว่างๆมาจิ้มกันได้นะครับ บ้านเด่นกาม เดี๋ยวเด่นกามเข้ากลัวให้ อยากให้ได้บอกกับเดี๋ยวจัด เป็นอันว่าผัดหมูได้เรียบร้อยแล้วแล้วก็ใส่เกลือลงไปทีนี้ แล้วก็ผัดจนว่ามันแห้งนะครับ แห้งแล้วก็ปรุงรส กันแล้วจากนั้นก็ชิมสักนิดแล้วก็ใส่ใบมะกรูดลงไปนะครับ เพื่อความหอม สี่ชั้นชวนรับประทาน เผ็ดแซ่บหวานแหน่วันนี้ผมว่าเด็ดกามหวาน แต่ว่า ความร่อย ไม่พลาดแน่นอน เด่นกามใจยัง กับแกมครัวคนขี้เมาครัวเด่นกาม นะครับ ก็ ตอนนี้ก็ต้องรอก่อนรอให้น้ำมันแห้งนะคิดให้เครื่องมันเข้าเนื้อเดี๋ยวค่อยปรุงรส นะครับ วันนี้ก็มาชมครัวเด่นก้ามกันก่อน มีห้องครัวเด่นก้ามนะก็ ธรรมดา ไม่มีได้มา รกอย่างแรงครัวเด่นก้าม ไอ้นี่ก็ <laughs> ตั้งกล้องลาซาด้ามั่งกล้องนู้นกล้องนี้ หลังเต็มเม็ดทางบ้านแหละครับ ก็ใกล้แล้วนะครับ ปรุงรสด้วยเกลือสัก ช้อนหนึ่งพอครับเดี๋ยวเค็ม ปกติผมไม่ค่อยใส่นะไอ้ผงชูรส แต่วันนี้ใส่สักนิด นี่ก็ผงชูรสนะครับใส่ไปสักนิดปกติผมเป็นคนไม่ชอบนะผงชูรส วันนี้ใส่ลงไปสักนิดนะ เพื่อให้ได้รสชาติ จากนั้นก็ใส่ใบมะกรูดลงไปเลยครับ เพิ่มความหอมหวาน เดี๋ยวให้น้ำแห้งอีกนิด นี่น้ำยังเยอะอยู่ เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวก็ชิมรสก่อนรสชาติ ร่อยแล้วครับเป็ดได้แรงก็ ชัดเจน ก็ เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยครับพร้อมเสิร์ฟ ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม